ยินดีต้อนรับเข้าสู่นางฟ้าพยากรณ์ ทุกสรรพสิ่งนั้นเป็นเพียงภาพลวงตา มีแต่ความรักเท่านั้นที่เป็นเรื่องจริง ก่อนอื่นเลยต้องขอกราบขอบพระคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่าน ทุกๆการสนับสนุน ทุก Subscribe ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ เป็นกำลังใจดีๆ ให้กับมี่ในการที่จะทำช่องต่อไป สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับนางฟ้าพยากรณ์นะคะ วันนี้จะเป็นคลิปความรักนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์ของชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูนะ พลังงานความรัก ความรู้สึกของคุณและเขา ในเดือนกุมภาพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรคะ The Magician ความพยายามนะคะ ความตั้งใจนะคะ ตั้งใจรักมากๆเลย มีความตั้งใจในความรักครั้งนี้ ตั้งใจที่จะรักนะคะ The Hangman เอาออกจากหัวไม่ได้เลยนะคะ มีความคิดถึงนะคะ เอาออกจากหัวไม่ได้ เพียงแต่ว่าในบางท่านบางรายอาจจะไม่แสดงออกนะคะ เป็นคนปากแข็ง เจอคนปากแข็ง รักนะ แต่ยังไม่พูดอะไรประมาณนี้ The Fool นะคะ จะได้ไปท่องเที่ยวนะคะ จะได้ท่องเที่ยว จะเป็นความรักที่เป็นอิสระ รักไร้เงื่อนไขนะคะ ให้อิสระแก่กันและกัน ไปท่องเที่ยวด้วยกันหรือต่างคนต่าง ให้อิสระที่จะใช้ชีวิต แต่เมื่อมีเวลาที่จะได้มาอยู่ร่วมกันก็จะมีความสุขมากๆเลยนะคะ นี่ The Star โอ้ เปิดมา4ใบ ไพ่อาคาน่าออกมา4ใบเลยนะคะ พลังงานไม่ธรรมดามากๆเลยสำหรับชาวธาตุไฟ คุณจะได้พบกับความสุขกายสบายใจนะคะ ความฝันที่เป็นจริง ความหวังที่คุณต้องการนะ มันจะเกิดขึ้นจริงจากการมองโลกในแง่ดีของคุณนะ มันจะมาเพิ่มพลังงานความรักนี้จะมาเพิ่มความรัก เพิ่มความสุข เพิ่มแรงกาย เพิ่มแรงใจให้กับคุณ เป็นความรักที่ดีมากๆเลย ที่คุณจะได้เจอนะคะ สำหรับชาวธาตุไฟในเดือนกุมภาพันธ์นี้ Eight of Cups คุณพร้อมนะคะ ที่จะก้าวออกมาจากความสัมพันธ์ที่ไม่ใช่นะคะ ที่ผ่านมาไม่รู้ว่าเป็นยังไง ที่ผ่านมาไม่รู้ว่าคุณจะต้องทนอยู่กับอะไร แต่ เดือนกุมภาพันธ์ปีนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นที่คุณจะกล้าหาญ ที่จะเดินออกมาจากความรักความสัมพันธ์ที่มันไม่ใช่ ความรักความสัมพันธ์ที่มัน toxic ที่ทำให้คุณทุกข์ใจ ที่ทำให้คุณไม่มีความสุข หรือในบางท่านบางรายนะคะ ก็ไม่ได้เดินออกมาจากความรักความสัมพันธ์หรอก แต่ว่าอาจจะแค่นะคะ กล้าหาญพอที่จะรักตัวเอง เห็นคุณค่าในตัวเอง กล้าหาญพอที่จะได้บอกความต้องการกับคู่ครองคนรักของคุณนะคะ เพื่อที่จะมีการปรับเปลี่ยนปรับปรุงนะคะ นิสัยของกันและกันให้ก้าวเข้าไปสู่ความรักที่ดี ที่ทำให้กันและกันมีความสุข ให้ได้รับเท่าๆกัน Page of Pentacles เด็กเหรียญ จะมีการเชื่อมต่อกับ Inner Child จะมีการ ดึงความเป็นเด็กออกมานะคะ ในการที่จะใช้ชีวิตที่สดใสร่าเริงนะคะ มีความสุขกับทุกๆเรื่องเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องการหาเงิน Queen of Pentacles จะมีการเติบโตทางด้านการเงินค่อนข้างสูงมากนะคะ จากตอนแรกเป็นเด็กเหรียญนะคะ เมื่อ ที่ผ่านมานะ จากตอนแรกคุณเป็นแค่เด็กเหรียญ แต่พอเดือนกุมภาพันธ์เข้ามาถึงนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินหรือเรื่องความรักนะ มันจะมีการเพิ่มพูนเติบโตกับแบบก้าวกระโดดเลย เป็นควีนเหรียญเลยนะคะ โอ้ my god 4 ดาบ คุณจะได้รับการพักผ่อนและการเยียวยาจิตใจเยียวยาร่างกายนะคะ ถึงเวลาแล้วที่ความทุกข์ใจ ความทุกข์กายในอดีต จะอยู่ในช่วงของการพัก <laughs> พักรบนะคะ ได้พักร่างกายได้พักจิตใจ มีการพักผ่อน ฮีลลิ่งตัวเองนะ 4 ดาบนะคะ พักผ่อน พักผ่อนพักรบ พักกายพักใจ แล้วเมื่อพักผ่อนเต็มที่แล้วนะคะ มีการชาร์จพลังงานเต็มที่แล้ว ได้รับพลังงานความสุข ได้พักพลังงานความรัก เต็มที่ในเดือนกุมภาพันธ์แล้ว คุณก็พร้อมที่จะลุกขึ้นสู้อีกครั้งหนึ่งนะคะ อัศวินไม้เท้านะคะ นะ ความรักในเดือนกุมภาพันธ์ดีมากนะคะ จะมีการชาร์จแบตแล้วได้ลุกขึ้นสู้ต่อในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินนะคะเนี่ย ต่อสู้ มีแรงต่อสู้กับชีวิตต่อ 2เหรียญนะ มีแรงหาเงิน มีแรงทำงาน มีแรงหาเงินต่อสู้กับชีวิต ไม่ว่าจะมีอุปสรรคปัญหาใดเข้ามานะคะ นี่ พร้อมสู้พร้อมลุยนะคะ หาเงินหาทองนะคะ เพราะว่าความรักดี ความรักดี ก็เลยมีกำลังใจนะคะ ในการทำงาน ในการหาเงิน สำหรับชาวธาตุไฟ นี่เลย 9ดาบ อะไรก็ตามที่มันเป็นความทุกข์ในอดีตนะคะ เป็นสิ่งที่ทำให้คุณเจ็บปวดและทรมานนะ มันใกล้จะสิ้นสุดลงแล้วนะคะ จะได้รับการปลดล็อกและเยียวยา The Tower จะเกิดเหตุการณ์ปุบปับฉับพลันในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ มาเซอร์ไพรส์คุณ เปลี่ยนแปลงชีวิตคุณ จากร้ายให้กลายเป็นดีนะคะ จาก9ดาบจะเปลี่ยนเป็นอะไร King of Wands นี่ไง จาก9ดาบนะคะ ทุกข์ทนเจ็บปวดทรมาน ผิดหวังเสียใจ จะเกิดเหตุการณ์ปุบปับฉับพลันนะคะ เป็น King of Wands ผู้ที่ประสบความสำเร็จนะคะ ในเรื่องงานนะคะ ในเรื่องเงิน ในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ สำเร็จทุกๆเรื่องเลย King of Swords นี่ไง ฝ่าฟันทุกอุปสรรคปัญหาเข้ามา จะชนะทุกสนามรบ King of Swords King of Wands นะคะ ประสบความสำเร็จในเรื่องเงิน ประสบความสำเร็จในการแก้ปัญหาทุกสิ่งอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ เป็นพลังงาน King เป็นพลังงาน Queen ออกมา เยอะมากๆนะคะ สำหรับชาวธาตุไฟนะ ถ้าคุณเป็นชายหรือใจเป็นชาย ผู้หญิงของคุณจะเข้ามานะคะ เป็นที่ปรึกษา เป็นกำลังใจนะคะ เป็นคนที่ช่วยคุณเก็บเงินเก็บทองอะไรประมาณนี้นะ ต่อยอดเงิน คุณทำงานหาเงินมานะคะ เธอจะเป็นคนเก็บ เป็นคนบริหารเงิน หรือถ้าคุณที่เป็นหญิง หรือใจเป็นหญิง คู่ของคุณจะเป็นคนที่ทำงานเก่ง เป็นเจ้าคนนายคน เป็นหัวหน้านะคะ นี่เลย ประสบความสำเร็จทางด้านการงานเป็นอย่างมากเลย คู่ของคุณนะ ที่ผ่านมานะคะสำหรับชาวธาตุไฟถ้ามีปัญหาเรื่องงานเรื่องเงินหมุนไม่ทันนะคะ งานติดขัดนะคะ นี่เป็นลูกน้องถูกมองข้าม ความรักความดี อะไรทำให้โศกเศร้าเสียใจ มันจะเปลี่ยนไปแล้ว คุณจะได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งขึ้นเงินเดือนเป็นหัวหน้านะคะ นี่หรือประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานด้วย เพราะความรักของคุณดีแล้วนะคะ ไหนขอดูไพ่ Love Message ให้กับชาวธาตุไฟหน่อยนะคะ เอาอะไรไว้ดีนะ โอเค ขอไพ่ Love Message ให้กับชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู เด้งออกมาเลยนะคะ Redirect your truth นะคะ ให้คุณคิดถึงแต่สิ่งที่ดีๆที่คุณต้องการให้เกิดขึ้นความรักในความรักความสัมพันธ์นะ แล้วมันจะเกิดขึ้นจริง ขอให้แน่ใจนะคะว่าคุณคิดถึงแต่สิ่งที่คุณต้องการ Overthinking นะคะ อะไรก็ตามที่คุณคิด ขอให้คุณคิดบวกอยู่ในสถานการณ์ อยู่ในความคิดบวกๆ อย่าคิดมาก อย่าคิดลบนะคะ เพราะว่ามันจะนำมาซึ่งผลลัพธ์ที่คุณไม่ต้องการนะ นี่ออกมาตอกย้ำนะคะว่าอย่าคิดลบ อย่าคิดลบ อย่าคิดมาก Open yourself to other นะคะ โอเค เปิดใจของคุณนะคะ เปิดหัวใจของคุณ เปิดตัวตนของคุณออกมานะคะ นี่มันจะเป็นการเริ่มต้นนะคะ ความรักความสัมพันธ์ในครั้งใหม่นะคะ ในการที่จะดึงดูดความรักความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ เปิดตัวเปิดใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์รักในครั้งเก่าหรือครั้งใหม่ ก็ขอให้คุณแค่เปิดตัวเปิดใจออกมานะคะ ด้วยพลังงานความรักความสุข แล้วคุณก็จะพบกับความรักความสุขอยู่เต็มหัวใจนะคะ ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจทุกประการนะคะ สำหรับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้
เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม เมื่อถึงเวลาอันศักดิ์สิทธิ์มาถึง เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น